ท่านผู้ชมครับอย่างที่ได้บอกไปพรุ่งนี้ 29 กรกฎาคมก็จะมีวัคซีนมาถึงไทยนะครับเป็นไฟเซอร์ 1,500,000 โดสบินมาจากวิสคอนซินเลยนะ
ล็อตบริจาคนะคะ
ล็อตเลยนี่นะฮะแล้วก็มีข้อมูลแบบนี้ท่านผู้ชมครับมีการฝากข้อความมาหวังว่าประชาชนคนไทยเราต้องจับตาดูพร้อมๆกันนะครับ เขาไม่เปิดตัวเราก็ขอใช้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านวัคซีนจากอเมริกาก็แล้วกันนะครับคือเขาบอกเขาอยากฝากเรื่องนี้เอาไว้ ผมก็เลยเอามาขยายต่อให้ท่านผู้ชมเราจะได้ช่วยกันจับตา ขึ้นคำพูดเขาเลยก็ได้ฮะเขาอยากฝากว่ามันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆแต่ก็อยากให้เราเนี่ยช่วยกันเตรียมการช่วยกันตรวจสอบมันจะได้มีประสิทธิภาพประสิทธิผลมากขึ้นมากกว่าที่คาดแล้วจะได้ไม่มีการรั่วไหลฮะ
อา
นี่เขาฝากเลยนะมันจะได้ไม่รั่วไม่ว่าจะเป็นการรั่วโดยการบกพร่องหรือว่าจะเป็นการรั่วเพราะว่ามีการหาประโยชน์เองก็ตาม
อืม
นี่แหละช่วยกันจับตานะท่านผู้ชมแล้วเขาก็บอกว่านี่ฮะ เข็ม ที่ใช้ฉีดวัคซีนสำคัญ มีการไปขอร้องไปช่วยกำกับเลยบอกว่าขอเข็มที่คุณภาพดีที่สุดมีเดดสเปซน้อยที่สุดบริจาคมาด้วย
อืม คือไม่ใช่แค่ว่าเอาวัคซีนมาแล้วจบนะเข็มเนี่ยไม่ใช่ใช้เข็มสุ่มสี่สุ่มห้าได้นะคะการที่มีเข็มที่มีคุณภาพดีๆมันจะทำให้มันไม่มีช่องอากาศใช่ไหม
ฮะ ครับ มันคือจะสามารถฉีดได้มากขึ้น
เออ
เช่นตามมาตรคืออันนี้หลายที่ก็ยอมรับนะท่านผู้ชมฮะก่อนหน้าแล้วก็บอกว่าเราก็เคยทำกันแล้วในประเทศเราเนี่ยนะกับวัคซีนตัวอื่นคืออย่างของไฟเซอร์เนี่ยเขาบอกว่าใช้ได้5โดสต่อขวด คือขวดหนึ่งเนี่ยฉีดได้5เข็มพูดแบบภาษาชาวบ้านนะแต่ถ้าใช้เข็มให้ถูกต้องมันจะฉีดได้มากกว่า5อาจจะเป็น6เข็มหรือ7เข็ม
ค่ะ
เพราะไฟเซอร์เอามาต้องมีผสมก่อนแล้วค่อยฉีดทีนี้ในแง่การอธิบายอ่ะมันอาจจะเป็นสูตรคณิตศาสตร์นิดหนึ่งแต่ผมทำตัวเลขมาแบบนี้ก็แล้วกันท่านผู้ชมครับ ถ้าฉีดเนี่ยนะ
อืม
เราได้มา 1.5 ล้านก่อน
อืม
ถ้าเกิดฉีดขวดหนึ่งได้5โดสนะฮะเราก็จะเนี่ยได้มา 1.5 ล้านโดสก็คือจะเป็น1.5 ล้านถูกไหมฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราได้มา2.5 ล้าน
อืม
ซึ่งตอนนี้มีข่าวก็รายงานแล้วนะคุณแทมมี่ให้สัมภาษณ์แล้วว่าอีก1ล้านเราก็ได้แล้วด้วย
อืม เพราะฉะนั้นเราดูช่องหลังเลยได้ไหมเพราะว่านี่
เราดูช่องขวาได้เลยเป็น 2.5 ล้านโดส
คือข่าวดีที่เข้ามาล่าสุดนะคะคุณผู้ชมล็อตบริจาคเนี่ยจะไม่ใช่แค่
ฮะ
1.5 ล้านแล้วจะ
ใช่
2.5 ล้าน
ใช่อันนี้ตอนนี้ตัวเลขตอนนี้ข้อมูลยืนยันนะครับคุณแทมมี่
นี่ดีมากเลยอ่ะ เออ
ให้สัมภาษณ์แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเราฉีดได้มากกว่า5โดสที่เขาบอกเขาให้เข็มมาด้วยเนี่ย
เออ
มันจะฉีดได้6หรือ7ครั้ง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราพยายามกระเม็ดกระเมเนี่ยได้ 6-7 ครั้ง2.5 ล้านโดสที่ได้มาเราจะขยายได้ถึง3ล้านถึง3 ล้าน 5 แสนโดส
เพิ่มเป็นล้านเลยนะ
เพิ่มเป็นล้านคำถามก็คือไอ้คำว่า3 ล้าน 5 แสนโดสเนี่ยได้กี่คน ถ้าเป็นบุคลากรการแพทย์ที่เขาฉีด2เข็มกันมาแต่แรกเขาอยากได้เข็มที่ 3เป็น
เป็นบูสต์
booster dose เนี่ยคุณฉีดแค่เข็มเดียวต่อคนถูกไหม ฉีดเท่าไหร่ก็ได้เลยทีเนี้ย
3,500,000 คน
คือแต่บุคลากรการแพทย์ไม่ถึงอยู่แล้วมีสักประมาณ 700,000 หรือถ้าเกิดจะฉีดคน2โดสก็ฉีดได้ประมาณ 1.5 ล้านคนน่ะ
โอ
มันม้หาศาลมากนะท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นจับตาให้ดีๆช่วยกันนะอย่าให้มันรั่วอย่าให้มันไหล แล้วผู้เชี่ยวชาญด้านวัคซีนคนนี้ก็ยังบอกอีกตอนแรกเพราะตอนแรกคุณทัมมี่ยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์เขาบอกมาตอนแรกบอกว่าไอ้ล้านโดสที่มันจะเกิดขึ้นได้ซึ่งตอนนี้ก็เกิดแล้วเป็นข่าวดีแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม
เมื่อเราสื่อสารชัดเจนเราประณีตในการฉีดเจ้าหน้าที่ความโปร่งใสของผู้บริหารความสามัคคีและเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม เราทำได้ไหมแต่ตอนนี้ยังไงก็ได้แล้วเนี่ยนะอีกล้านโดสเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าไอ้ตัวหลอดพลาสติกที่บรรจุปริมาณวัคซีนที่จะผสมน้ำเกลือก่อนฉีดเนี่ยนะ ถ้าเป็นแบบ1มิลลิลิตรมันจะสิ้นเปลืองน้อยมากหรือไม่สิ้นเปลืองเลย
อืม
แต่ถ้าใช้แบบ3 ml 3 มิลลิลิตรเนี่ยมันจะเปลืองแล้วแต่ว่ามือหนักมือเบา
อืม
เขาก็บอกว่าส่วนใหญ่คนที่ผลิตอุปกรณ์ยาเนี่ยโดยเฉพาะเข็มก็เป็นจีน แล้วเข็มบ้านเราเนี่ย1 ml เนี่ยมีอยู่แล้วตามชนบทก็มีเขาก็เลยฝากว่าชะล่าใจไม่ได้
อืม
ถ้าไม่พูดเนี่ยเดี๋ยวแทนที่จะใช้เข็ม1 ml ที่มันจะฉีดได้เยอะๆก็จะไปใช้เข็ม3 ml ซะ ซึ่งถ้าเกิดมันหลอดผสมมันใหญ่เนี่ยมือมนุษย์มันจะกะแล้วเดี๋ยวมันจะพลาด พอมันพลาดปุ๊บมันก็เสียหายไปไงแทนที่จะแบบขวดหนึ่งได้ 6โดส7โดสมันก็จะเหลือแค่5โดสมันหายไปเยอะ
อ๋อ เสียดาย เสียดายอ่ะคือ ทุกเสี้ยวอนูในขวดวัคซีนเนี่ย
ครับ
สำคัญกับชีวิตคนเลยนะขวดขวดหนึ่งจะฉีดคนสมมุติว่าบูสเนี่ย จะได้5คนหรือจะได้7คน
ฮะ
อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องย้ำเลยแหละ
ใช่แล้วก็เนี่ยฮะอย่างที่บอกไปก็มีข่าวออกมาแล้วบอกว่าไทยได้เพิ่มอีกล้านโดสตามที่เราก็ได้รายงานไปว่าเดี๋ยวจะมีการไปคุยการจะขอเพิ่มนะครับมีการให้สัมภาษณ์มาบอกว่าทางอเมริกาเนี่ย
ค่ะ
plan ฮะวางแผนที่จะ donate ก็คือบริจาคมา
อืม
2,500,000 โดสให้กับประเทศไทยตอนนี้ก็มีการสัมภาษณ์ก็ ยังไงก็เป็นข่าวดี
เลิศ
ยังไงก็เป็นข่าวดีเลยเป็นข่าวดีกับบุคลากรที่เป็นบุคลากรการแพทย์ด่านหน้าเป็นข่าวดีกับคนไทยเป็นข่าวดีกับกลุ่มเสี่ยง
ค่ะ
เป็นข่าวดีกับกลุ่มผู้สูงวัยโอ้ต้องขอบคุณจริงๆ2.5 ล้านแล้วถ้าเราฉีดได้3ล้านหรือ3.5 ล้านนะโอ้โหมันคือเป็นอะไร ที่ดีมากในภาวะโควิดแบบนี้
คุ้มมากจ่ายแค่ค่าขนส่งเอง เมื่อวานนะไล่เรียงให้ผู้ชมดูนะคะว่าเขาให้เรามาเนี่ยเราก็เสียแค่ค่าขนส่งเท่านั้นเองถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยมูลค่าตั้งแต่
โอ้ ใช่
1,500,000 โดสก็เป็นพันล้านบาทแล้วใช่ไหม
ประมาณพันล้านบาทและนี่เขาต้องส่งทีมมาอีกนะ ไฟนี่เขาแถมเอาเข็มให้มาด้วยเนี่ยแล้วเขาบอกมีทีมจากไฟเซอร์มาดูอีกว่าที่เราจะซื้อเขาอีกเนี่ยจะต้องจัดส่งแบบไหนยังไงเพราะว่าก็ต้องยอมรับเรื่องหนึ่งเขาต้องอยู่ในอุณหภูมิติดลบเยอะๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในการส่งการเก็บมันต้องมีกรรมวิธีเฉพาะเขาก็จะส่งคนถ้าจะซื้อจะต้องทำยังไงมีการวางแผนต่ออีก
ต้นทางอ่ะคือเนี้ยบเนี้ยบกริบเลยอ่ะมาแบบว่าอุดช่องโหว่ให้เราหมดเลยเนี่ยแต่พอมาเหยียบพื้นแผ่นดินไทยปุ๊บ
ฮะ ฮะ
อย่าให้เห็นนะว่าใครมาตุกติกนะ
อย่าให้ขายหน้าเขาว่างั้นเถอะนะฮะ
แฉนะแฉ เอาให้ออกเลย
แล้วนี่เขาอุตส่าห์เตือนมานะอย่าให้มันรั่วไหลเพราะการ
เนาะ
หาผลประโยชน์
ใช่ค่ะถือว่าเป็นข่าวดีในห้วงเวลาร้ายๆนะคะ